ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สันติภาพทุกย่างก้าว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน แปลโดยประชาหุตานุวัฒน์และสุภาพรพงษ์พฤกษ์ ศิลปะของการอยู่อย่างมีสติ ธรรมชาติคือแม่ของเรา เพราะว่าเราอยู่โดยตัดขาดจากเธอ เราจึงป่วย บางคนต้องอยู่อาศัยกล่องที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์ สูงเหนือพื้นดิน รายรอบตัวก็มีเพียงปูนซีเมนต์ เหล็ก และสรรพสิ่ง ซึ่งล้วนแข็งกระด้าง นิ้วของเราไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสก้อนดิน เราไม่ปลูกต้นผักกาดหอมอีกต่อไป เพราะเราเหินห่างจากพระแม่ธรณี เราจึงป่วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอจึงควรออกไปอยู่ในธรรมชาติบ้างเป็นครั้งคราว นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก เราและเด็กของเราควรจะได้สัมผัสพระแม่ธรณี ในหลายๆเมืองเราไม่สามารถเห็นต้นไม้ สีเขียวได้หายไปจากสายตาของเราโดยสิ้นเชิง วันหนึ่ง ฉันได้จินตนาการถึงนครซึ่งมีต้นไม้เหลืออยู่เพียงต้นเดียว ต้นไม้ยังคงงามอยู่ แต่ช่างโดดเดี่ยวอ้างว้างเหลือเกิน มันถูกรายล้อมด้วยตึกอาคารในใจกลางเมือง ผู้คนมากมายพากันเจ็บไข้ และหมอส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความเจ็บไข้ แต่มีหมอที่ดีมากคนหนึ่งรู้ว่าอะไรคือสาเหตุของความเจ็บป่วย จึงให้รายการกำกับยาแก่คนไข้แต่ละรายว่า ทุกๆวันให้ขึ้นรถเมล์ไปยังใจกลางเมืองไปดูต้นไม้ เมื่อเข้าไปใกล้ต้นไม้ให้ฝึกหายใจเข้าและออก เมื่อถึงต้นไม้นั้นให้โอบกอดต้นไม้ หายใจเข้าและออก สิบห้า นาที ขณะที่มองดูต้นไม้อันเขียวขจี และสูดดมกลิ่นเปลือกไม้ที่อบอวลหวนหอม หากเธอทำเช่นนั้นเพียง สองสาม สัปดาห์ เธอจะรู้สึกดีขึ้น ผู้คนเริ่มรู้สึกดีขึ้น แต่ไม่นานก็มีคนเร่งรุดไปยังต้นไม้ และยืนเข้าแถวรอคอยยาวเหยียดเป็นหลายไมล์ เธอรู้ว่าผู้คนในยุคสมัยของเราไม่มีความอดทนมากนัก การยืนนานเพียง สามสี่ ชั่วโมงเพื่อคอยโอบกอดต้นไม้ จึงเป็นเรื่องหนักหนาสากรรจ์ พวกเขาจึงพากันร่วมขบวนประท้วงเพื่อเรียกร้องกฎใหม่ ให้แต่ละคนได้โอบกอดต้นไม้เพียงห้านาที แน่ละเวลาของการบำบัดได้ลดลงไป ในไม่ช้าช่วงเวลานั้นก็ถูกลดลงอีก เหลือเพียงนาทีเดียว โอกาสที่จะได้รับการเยียวยาจากแม่ของเราก็ประลาสนาการไป เราคงจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นในไม่ช้า หากเราอยู่กันอย่างขาดสติ เราต้องฝึกปฏิบัติการรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการกระทำแต่ละอย่างของเรา หากเราต้องการช่วยชีวิตแม่ธรณี ตัวของเรา และเด็กๆของเรา ตัวอย่างเช่น เมื่อเรามองไปที่ขยะของเรา เราสามารถเห็นต้นผักกาดหอม มะเขือเทศ และดอกไม้ เมื่อเราโยนเปลือกกล้วยลงไปในขยะ เราตระหนักรู้ว่าเปลือกกล้วยที่เราโยนไปนั้นจะกลายสภาพเป็นดอกไม้หรือผักโดยเร็ว นั่นคือการปฏิบัติภาวนาโดยแท้ เมื่อเราโยนถุงพลาสติกเข้าไปในถังขยะ เราก็รู้ว่ามันต่างจากเปลือกกล้วย มันจะใช้เวลานานทีเดียวที่จะเป็นดอกไม้ โยนถุงพลาสติกเข้าไปในกองขยะ ฉันรู้ว่าฉันกำลังโยนถุงพลาสติกเข้าไปในถังขยะ การตระหนักรู้เช่นนั้น แม้แต่ลำพังก็ช่วยเราปกป้องแผ่นดิน สร้างสันติสุข และเกื้อกูลชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หากเรามีการตระหนักรู้โดยธรรมชาติ เราจะพยายามใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลง นี่คือกระทำการเพื่อสันติภาพ พื้นฐานของการปฏิบัติการสันติภาพ เมื่อเราโยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ไม่สลายตัวไปในกองขยะ เรารู้ว่ามันใช้เวลายิ่งนานกว่าในการที่จะกลายเป็นดอกไม้ สี่ร้อย ปีหรือนานกว่านั้น ให้รู้ว่าการใช้ผ้าอ้อมพลาสติกอย่างนี้ไม่ใช่หนทางแห่งสันติสุข เราจึงมองวิถีทางอื่นที่จะดูแลทารกของเรา การฝึกหัดหายใจและพิจารณาร่างกาย ความรู้สึก จิต และวัตถุแห่งจิต เราฝึกปฏิบัติความสงบสันติในปัจจุบันขณะ นี่คือการอยู่อย่างมีสติ ขยะนิวเคลียร์คือขยะที่เลวร้ายที่สุด เราต้องใช้เวลาถึง สองแสนห้าหมื่น ปีที่จะกลายเป็นดอกไม้ สี่สิบ รัฐจาก ห้าสิบ รัฐของอเมริกาได้เน่าเสียแล้วเพราะขยะนิวเคลียร์ เรากำลังทำให้โลกกลายเป็นที่ที่เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่อาศัย ทั้งสำหรับของเราเองและเด็กอีกหลายต่อหลายชั่วอายุ ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างมีสติ เราจะรู้ว่าต้องทำอะไร และเราจะพยายามทำสิ่งที่เป็นหนทางสู่สันติภาพ การหล่อเลี้ยงรักษาความตระหนักรู้ เมื่อเรานั่งลงเพื่อรับประทานอาหารค่ำและมองไปยังจานอาหารที่ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำย่อย เราสามารถจะเสริมสร้างความตระหนักถึงความขมขื่นของผู้คนที่ปวดร้าวเพราะความหิวโหยทุกๆวัน เด็กๆ สี่หมื่น คนตายเพราะความหิวโหยและขาดสารอาหารทุกวัน ช่างเป็นตัวเลขที่น่าตื่นกลัวในทุกๆครั้งที่เราได้ยิน มองให้ลึกลงไปในจานอาหารของเรา เราจะเห็นพระแม่ธรณี ชาวนาและทุกขเวทนาของความหิวโหยและขาดอาหาร พวกเราที่อยู่ในอเมริกาเหนือและยุโรป คุ้นเคยกับการกินเมล็ดธัญพืช และอาหารที่ส่งเข้ามาจากประเทศโลกที่สาม อย่างเช่น กาแฟจากโคลัมเบีย ช็อกโกแลตจากกานา หรือข้าวหอมมะลิจากเมืองไทย เราต้องตระหนักว่าเด็กๆในประเทศเหล่านี้ ยกเว้นผู้มาจากครอบครัวฐานะดี ไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศเช่นนี้ พวกเขากินอาหารชั้นเลว ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าถูกวางข้างๆ สำหรับการส่งออกเพื่อนำเงินตราเข้าประเทศ มีกระทั่งพ่อแม่ของเด็กๆที่จำเป็นต้องขายลูกให้ไปเป็นคนใช้ตามบ้านที่มีอันจะกิน เนื่องจากพ่อแม่ไม่มีหนทางที่จะหากินเพื่อเลี้ยงลูกๆ ก่อนอาหารแต่ละมื้อเราสามารถพนมมืออย่างมีสติและระลึกถึงเด็กๆที่ไม่มีอันจะกิน ทำอย่างนี้จะช่วยให้เรามีสติสำหรับโชคดีของเรา และบางทีสักวันหนึ่ง เราจะหาทางที่จะทำบางอย่างเพื่อช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบที่ไม่ยุติธรรมที่ดำรงอยู่ในโลก ในครอบครัวผู้ลี้ภัยหลายต่อหลายครอบครัว ก่อนอาหารแต่ละมื้อ เด็กๆจะยกถ้วยข้าวขึ้นพนมแล้วพูดว่า วันนี้บนโต๊ะมีอาหารจานอร่อยหลายอย่าง ฉันรู้สึกเป็นพระคุณที่ได้อยู่ที่นี่กับครอบครัวของฉัน และเพลิดเพลินกับอาหารรสเลิศ ฉันรู้สึกมีเด็กมากมายที่มีโชคน้อยกว่าฉัน ต้องพบกับความหิวโหย การเป็นผู้ลี้ภัย เขาจึงรู้ว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นข้าวหอมมะลิอย่างดีที่เขากำลังจะกินอยู่ขณะนี้ เป็นการยากที่จะอธิบายต่อเด็กๆที่อยู่ในประเทศที่พัฒนามากเกินไป ว่าไม่ใช่เด็กๆทั่วโลกจะได้กินอาหารน่ากินและมีคุณค่า ความตระหนักรู้ถึงข้อเท็จจริงอันนี้ จะช่วยเราให้เอาชนะความเจ็บปวดในเชิงจิตวิทยาของเราเอง ท้ายสุดการพิจารณาไตร่ตรองของเราจะสามารถช่วยให้เห็นวิธีการที่จะช่วยเหลือบุคคลที่ต้องการการช่วยเหลือของเราอย่างมาก จดหมายรักถึงสมาชิกสภา ในกระบวนการสันติภาพนั้นมีความโกรธ ความคับข้องใจ และความเข้าใจผิดอยู่มากมาย คนในกระบวนการสันติภาพสามารถเขียนจดหมายประท้วงได้อย่างเฉียบขาด แต่เขากลับไม่มีทักษะในการเขียนจดหมายรัก เราต้องเรียนรู้ที่จะเขียนจดหมายถึงสมาชิกสภาและประธานาธิบดี เพื่อให้เขาปรารถนาที่จะอ่านและไม่โยนมันทิ้งไป วิธีการที่เราพูด ความเข้าใจของเรา ภาษาที่เราใช้ ไม่ควรจะทำให้คนหันหลังให้ ประธานาธิบดีก็คือคนเหมือนอย่างเราๆ ขบวนการสันติวิธีจะพูดด้วยถ้อยคำแห่งความรักเพื่อแสดงถึงวิธีสู่สันติภาพได้หรือไม่ ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับผู้คนในขบวนการสันติภาพมีสันติสุขหรือไม่ หากเราไม่สงบสุขเราก็ทำอะไรเพื่อสันติไม่ได้ หากเราไม่สามารถยิ้ม เราก็ไม่สามารถช่วยให้คนอื่นยิ้มได้ หากเราไม่สงบสุข เราก็ไม่สามารถแบ่งปันให้ขบวนการสันติได้ ฉันหวังว่าเราสามารถเสนอมติใหม่ๆให้แก่ขบวนการสันติได้ บ่อยครั้งขบวนการสันติคุกรุ่นไปด้วยความโกรธเคืองและความชัง ไม่ได้เล่นบทบาทที่เราคาดหวัง เราต้องการวิธีการที่สดใสของการมีสันติสุข ของการสร้างสรรค์สันติภาพ นั่นคือเหตุที่ว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญนักสำหรับเราที่จะฝึกสติ เพื่อที่จะแสวงหาวิธีการมอง เพื่อที่จะเห็นและเพื่อที่จะเข้าใจ มันจะเป็นความมหัศจรรย์หากเราสามารถนำวิธีการมองโดยไม่แบ่งแยก ให้เกิดขบวนการสันติภาพ มันเป็นวิธีการเดียวที่จะทอนความเกลียดชัง ความก้าวร้าว งานสันติภาพหมายถึงความมีสันติสุขเป็นประการแรกสุด เราต้องพึ่งพิงซึ่งกันและกัน เด็กๆของเราต้องพึ่งพิงเราเพื่ออนาคตของเขา ประชากร ในฐานะประชาชนเรามีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ชีวิตในแต่ละวันของเรา การดื่มของเรา อะไรที่เรากินล้วนแล้วแต่ข้องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองโลก ทุกๆวันนี้เรากระทำสิ่งต่างๆที่เราเป็นในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เกี่ยวเนื่องกับสันติภาพอยู่ด้วย หากเราตระหนักรู้ถึงวิถีชีวิตของเรา วิถีการบริโภค วิถีการมองสิ่งมีชีวิตต่างๆ เราจะรู้วิธีการสร้างสันติภาพ ในปัจจุบันขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราคิดว่ารัฐบาลเราเป็นอิสระที่จะออกนโยบายอะไรก็ตามที่รัฐต้องการ แต่เสรีภาพเช่นว่านั้นขึ้นอยู่กับชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่รัฐจะต้องเปลี่ยนนโยบาย รัฐก็จะต้องทำเดี๋ยวนี้ มันเพียงแต่ยังเป็นไปไม่ได้ เธออาจจะคิดว่าถ้าเธอได้เข้าเป็นรัฐบาลและมีอำนาจ เธอจะสามารถทำอะไรที่เธอต้องการ แต่นั่นไม่จริง ถ้าเธอได้เป็นประธานาธิบดี เธอจะต้องเผชิญหน้ากับข้อเท็จจริงอันหนักหนาสากรรจ์ บางทีเธออาจจะต้องทำอะไรที่แทบจะเหมือนกันกับประธานาธิบดีคนก่อน บางทีอาจจะมีอะไรดีขึ้นนิดหน่อย หรือบางทีแย่ลงนิดหน่อย ภาวนาคือการมองให้ลึกลงไปยังสิ่งต่างๆ และดูว่าเธอจะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างไร และเราสามารถแปลสถานการณ์ของเราได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลสถานการณ์ของเราก็คือการแปลจิตของเรา เช่นกัน การปรับเปลี่ยนจิตก็คือการเปลี่ยนแปลสถานการณ์ เพราะว่าสถานการณ์คือจิต และจิตก็คือสถานการณ์ การตื่นคือสิ่งสำคัญ ธรรมชาติของระเบิด ธรรมชาติของความยุติธรรม และธรรมชาติของเราเองย่อมเหมือนกัน เมื่อเราเริ่มที่จะอยู่อย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น เราต้องเรียกร้องให้ผู้นำทางการเมืองของเราเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เราต้องเรียกร้องเขาเหล่านั้นให้หยุดการกระทำที่จะทำให้สภาพแวดล้อมและจิตสำนึกของเราเน่าเสีย เราควรช่วยเขาเหล่านั้นหาที่ปรึกษา ผู้ซึ่งจะนำเสนอวิธีคิดเกี่ยวกับสันติวิธีเช่นเดียวกับเรา ดังนั้น นักการเมืองจะได้หันไปหาที่ปรึกษาเหล่านี้เพื่อขอคำแนะนำและการสนับสนุน ฝ่ายเราต้องการความประจักษ์แจ้งระดับหนึ่ง เราจะสนับสนุนผู้นำทางด้านการเมือง โดยเฉพาะเมื่อเขาเหล่านั้นกำลังรณรงค์เรื่องตำแหน่ง เรามีโอกาสที่เราจะบอกเขาในเรื่องสำคัญสำคัญบางอย่าง แทนที่จะเลือกผู้นำเพราะบุคลิกหน้าตาที่ปรากฏในโทรทัศน์ แล้วเราก็ต้องมารู้สึกเข็ดขยาดทีหลัง เพราะการไม่ได้สติของผู้นำเหล่านั้น หากเราเขียนบทความหรือพูดแสดงความเชื่อมั่นว่าผู้นำทางการเมืองจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้เจริญสติ จากผู้มีความสงบและมีสันติสุขอย่างลึกซึ้ง มีทัศนะการมองอย่างแจ่มชัดว่าโลกควรที่จะทำอะไร เราก็จะเริ่มเลือกผู้นำที่ช่วยเราเคลื่อนไปในทิศทางสันติวิธี รัฐบาลฝรั่งเศสได้พยายามทำบางอย่างในทิศทางนี้ แต่งตั้งรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและมนุษยธรรม อย่างเช่นเบอร์นาร์ด กุชแมน ผู้ซึ่งช่วยเหลือผู้ลี้ภัยบนเรือในอ่าวไทย ทัศนคติเช่นนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี นิเวศแห่งจิต เราต้องการความกลมกลืน เราต้องการความสงบสันติ ความสงบสันติตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพต่อชีวิตจิตใจที่มีความอ่อนน้อมยำเกรงต่อสรรพสิ่ง ไม่ใช่แค่เพียงเคารพชีวิตของมนุษย์เท่านั้น แต่ต้องเคารพชีวิตสัตว์ พืชผักและแร่ธาตุ ก้อนหินก็มีชีวิตในการดำรงอยู่ของมัน ซึ่งอาจถูกทำลายได้เช่นกันกับพื้นโลก การเสื่อมโทรมของสุขภาพของเราเนื่องจากสภาวะเป็นพิษของอากาศและน้ำ เชื่อมโยงกับการทำลายแร่ธาตุ วิธีการทำเกษตรของเรา วิธีการที่เราจัดการกับขยะ สิ่งทั้งหมดนี้ย่อมโยงใยสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นิเวศวิทยาควรเป็นนิเวศวิทยาที่ลุ่มลึก ไม่ใช่เพียงลึกซึ้งเท่านั้น แต่จะต้องเป็นสากลด้วย เพราะว่ามีสิ่งเป็นพิษในความนึกคิดของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่น โทรทัศน์เป็นรูปแบบหนึ่งของมลพิษที่ส่งผลต่อเราและเด็กๆของเรา โทรทัศน์ได้เพาะพืชพันธุ์ของความรุนแรงและความกระวนกระวายในเด็กๆของเรา และทำให้ความนึกคิดเป็นพิษ เช่นเดียวกันกับที่เราใช้สารเคมีทำลายสิ่งแวดล้อม การตัดต้นไม้ และการทำให้น้ำเน่าเสีย เราต้องปกป้องนิเวศวิทยาแห่งจิต มิฉะนั้นความรุนแรงและความเสี่ยงจะคงต่อเนื่องที่จะไหลเทเข้าในพื้นที่ต่างๆของชีวิต รากเหง้าสงคราม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อตอนที่ฉันอยู่ในอเมริกา เรียกร้องให้หยุดยิงในสงครามเวียดนาม ได้มีคนหนุ่มนักกิจกรรมเพื่อสันติภาพยืนขึ้นระหว่างการพูดของฉันแล้วตะโกนว่า สิ่งที่ท่านน่าจะทำได้ดีที่สุดคือกลับประเทศของท่านและเอาชนะอเมริกันผู้ก้าวร้าว ท่านไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ท่านจะอยู่ที่นี่ เขาและคนอเมริกันอีกมากมายต้องการสันติภาพ แต่เป็นสันติภาพที่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ เพื่อสนองตอบความโกรธแค้นของเขาเหล่านั้น เพราะว่าเขาเรียกร้องให้หยุดยิงและไม่ประสบผลสำเร็จ เขาจึงโกรธ คลั่งแค้น และท้ายสุด เขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถยอมรับวิธีการแก้ปัญหาใดๆ นอกเหนือจากการพ่ายแพ้ของประเทศตน แต่เราชาวเวียดนามผู้ระทมทุกขเวทนาภายใต้ลูกระเบิด จำเป็นต้องอยู่กับความเป็นจริงมากกว่านั้น เราต้องการสันติภาพ เราไม่สนใจกับชัยชนะ หรือความปราชัยของใคร เราเพียงต้องการให้ลูกระเบิดหยุดตกใส่พวกเรา แต่หลายๆคนในขบวนการสันติภาพคัดค้านข้อเสนอของเราที่เรียกร้องให้หยุดยิงอย่างทันทีทันใด ดังนั้นเมื่อฉันได้ยินเด็กหนุ่มน้อยคนหนึ่งตะโกน กลับบ้านไปและทำให้อเมริกาผู้ก้าวร้าวพ่ายแพ้ ฉันจึงหายใจยาวๆหลายๆครั้งเพื่อกลับสู่ตัวฉันเอง และฉันได้พูดว่า ได้โปรด เพราะข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนว่ารากเหง้าของสงครามอยู่ที่นี่ ในประเทศของท่าน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมข้าพเจ้าถึงมาที่นี่ ประการหนึ่งของรากเหง้าคือทัศนะการมองโลก ทั้งสองฝ่ายคือเหยื่อของนโยบายที่ผิดพลาด นโยบายที่เชื่อว่าการใช้อำนาจความรุนแรงคือการจัดการกับปัญหา ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ชาวเวียดนามตาย และก็ไม่ได้ต้องการให้ทหารอเมริกันตายเช่นกัน รากเหง้าของปัญหาอยู่ในวิถีชีวิตแต่ละวันของเรา วิธีการพัฒนาอุตสาหกรรม สร้างสังคม และบริโภคสินค้า เราต้องมองลึกลงไปในสถานการณ์ แล้วเราจะเห็นรากเหง้าของสงคราม เราไม่สามารถที่จะติเตียนกล่าวโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เราต้องอยู่เหนือแนวโน้มที่จะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ระหว่างความขัดแย้งเราต้องการบุคคลที่เราสามารถเข้าใจความทุกขเวทนาของทั้งสองฝ่าย ตัวอย่างเช่น หากประชากรจำนวนหนึ่งในแอฟริกาใต้สามารถไปยังอีกฝ่ายหนึ่ง และเข้าใจความทุกขเวทนาของเขา และบอกเล่าสิ่งนั้นต่ออีกฝ่ายหนึ่ง มันจะช่วยได้มาก เราต้องการความเชื่อมโยง เราต้องการการสื่อสัมพันธ์ การฝึกปฏิบัติการสันติวิธี ประการแรกสุดคือความไม่รุนแรง เมื่อสถานการณ์ยุ่งยากมาถึง เราก็จะมีการตอบสนองในทางที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์เหล่านี้ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับปัญหาครอบครัว เช่นเดียวกันกับปัญหาสังคม เหมือนดั่งใบไม้ เรามีหลายกิ่งก้าน วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง ฉันไปที่สวนสาธารณะ ดื่มด่ำกับการพิจารณาใบไม้เล็กๆ สวยงาม รูปทรงคล้ายหัวใจ สีของมันเกือบเป็นสีแดง และมันก็ห้อยต่องแต่งอยู่บนกิ่งก้าน พร้อมที่จะหลุดร่วงลงดิน ฉันใช้เวลานานค่อยๆพิจารณามัน และฉันได้ตั้งคำถามมากมายต่อใบไม้ ฉันพบว่าใบไม้ก็เป็นแม่ของต้นไม้ ปกติเรามักคิดว่าต้นไม้เป็นแม่ และเหล่าใบไม้คือลูกๆ แต่ขณะที่ฉันมองดูใบไม้ ฉันเห็นว่าใบไม้ก็เป็นแม่ของต้นเช่นกัน น้ำเลี้ยงที่ถูกส่งลำเลียงขึ้นมาจากราก มีแต่เพียงน้ำและเกลือแร่ ไม่อุดมเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงต้นไม้ ดังนั้นต้นไม้จึงลำเลียงน้ำเลี้ยงไปยังเหล่าใบไม้ และใบไม้ก็จะสังเคราะห์น้ำเลี้ยงในชั้นต้นนั้น ให้กลับกลายเป็นน้ำเลี้ยงซึ่งบริบูรณ์ด้วยสารอาหาร โดยการเอื้อของพระอาทิตย์และอากาศธาตุ แล้วลำเลียงส่งกลับไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ ดังนั้นเหล่าใบไม้จึงเป็นแม่ของต้นไม้เช่นกัน เนื่องจากใบไม้สัมพันธ์กับลำต้นโดยกิ่งก้าน การสื่อสารระหว่างกันจึงเป็นสิ่งง่ายที่จะเข้าใจได้ เราไม่มีกิ่งก้านเชื่อมโยงสัมพันธ์กับแม่ของเราอีกต่อไป แต่เมื่อตอนที่เราอยู่ในครรภ์ท่าน เราเคยมีกิ่งก้านยาวคือสายสะดือ ออกซิเจนและน้ำหล่อเลี้ยงที่เราต้องการ จะถูกส่งมาโดยกิ่งก้านอันนั้น แต่เมื่อถึงวันกำเนิดของเรา มันก็ถูกตัดออก และเราก็มีมายาว่าเราเป็นอิสระแล้ว นั้นไม่จริง เราก็ยังคงพึ่งพิงแม่ของเราอีกนาน และเราก็มีแม่อื่นๆอีกหลายแม่เช่นกัน แผ่นดินคือแม่ของเรา เรามีกิ่งก้านใหญ่โตหลายต่อหลายอันที่เชื่อมโยงเรากับแม่ธรณี มีกิ่งก้านที่เชื่อมเราเข้ากับหมู่เมฆ หากไม่มีหมู่เมฆก็จะไม่มีน้ำให้เราดื่มกิน กายของเราประกอบด้วยน้ำอย่างน้อยเจ็ดสิบส่วน และกิ่งก้านระหว่างหมู่เมฆกับตัวเราก็อยู่ตรงนั้น นี่เป็นกรณีเดียวกับแม่น้ำหรือป่าไม้ คนตัดไม้และชาวนา มีกิ่งก้านนับแสนแสนโยงใย สัมพันธ์เรากับทุกๆสิ่งในจักรวาล เกื้อหนุนเราและทำให้เราดำรงอยู่ได้ เธอเห็นโยงใยสัมพันธ์ระหว่างเธอและฉันหรือไม่ หากเธอไม่อยู่ตรงนั้น ฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้ นี่เป็นสิ่งที่แน่นอน หากเธอยังมองไม่เห็นมัน มองให้ลึกลงไปอีก และฉันมั่นใจว่าเธอจะเห็น ฉันถามใบไม้ว่ามันน่าตื่นตระหนกหรือไม่ต่อสภาวะของฤดูใบไม้ร่วง และใบอื่นๆก็พากันร่วงหล่นไปแล้ว ใบไม้ตอบฉันว่าไม่เลย ระหว่างฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ฉันก็มีชีวิตอย่างเต็มบริบูรณ์แล้ว ฉันทำงานหนักเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงลำต้น และเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ของตัวฉันก็อยู่ใต้ต้นไม้ ตัวฉันไม่ได้ถูกจำกัดโดยรูปทรง ฉันเป็นทั้งหมดของต้นไม้ด้วยเช่นกัน และเมื่อฉันร่วงหล่นกลับสู่เนื้อดิน ฉันก็ยังคงหล่อเลี้ยงต้นไม้ ฉันจึงไม่กังวลเลย เมื่อฉันอำลากิ่งก้านลอยคว้างถมทับลงดิน ฉันจะโบกมือให้กับต้นไม้และบอกเธอว่า ฉันจะพบเธออีกโดยเร็วนี้ วันนั้นมีลมพัดโชยมาชั่วครู่ ฉันเห็นใบไม้ใบนั้นร่ำลากิ่งก้านแล้ว ลอยร่วงลงดิน เริงรำอย่างร่าเริง โดยว่าขณะที่ร่วงหล่น ใบไม้ก็ได้เห็นตัวเองอยู่ในต้นไม้แล้ว มันช่างเป็นความสุขเสียเหลือเกิน ฉันน้อมศีรษะต่ำลง ด้วยความตระหนักว่าฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากใบไม้ กลับมาติดตามรับฟังสันติภาพทุกย่างก้าวของท่านติช นัทฮันห์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเสนอเป็นตอนจบ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ